ครับถอยมา
เอาด้านนี้ได้อีกครับด้านซ้ายได้อีกนะครับนั่งนั่งได้ครับตัวสูงสูงยืนยืนตรงนี้นะครับ
นั่งได้นะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่บัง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 นี่อ่าใช่ใช่ตรงอ่าตรงนั้นเลยขยับไปอีกครับขยับไปอีกครับ
ถอยถอย
บังไปปล่อย
ถอยเลยถอย
อะไรครับคุณหนึ่งก็ไทยถอย
เอาหนึ่งแล้วไทยเข้าไป
เอาไปนั่งบังป้ายเขาอีกไปนั่งบังป้ายอย่าบัง
บังอย่าบัง
อย่าบังป้ายเขา
บังอย่าบัง
บังบังบังป้ายฟอร์ดบัง บังป้ายฟอร์ด บังอ่ะบังป้ายฟอร์ด
จะมาบ่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง
โอเคครับพร้อม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวภาพต่อไปเฮนะครับเฮนะครับ เอาหนึ่งสอง อีกภาพครับอีกภาพ เอาหนึ่งสอง
พี่มิตร พี่มิตรเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอที่ระลึก ของที่ระลึก เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญเจ้าของสวนด้านหน้าครับ ของของที่ระลึก ยืนวิ่งด่วนเร็ว
ของที่
มานี่มานี่มานี่มาบอกบอก
ไอ้ลุงลุงเคยบอก
นะครับ ขออนุญาตพูดเลยนะครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณนนทนัทกันฮะอะไรอีก เอา
เอาเอา โอเคครับ
ไปยกขึ้นหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งไป เออหนึ่ง
หนึ่งสอง อ่าอีกภาพนะครับอีกภาพครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวยืนมอบยืนมอบก่อนไปทีนี้เอาครับ เอาเอาไม่ไม่ไม่นั่ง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 เหมือนเดิมนั่งเหมือนเดิม มอบตรงนี้เลยไม่ยืนมอบมอบของที่ระลึกครับเชิญเชิญเชิญคุณธรรมนัสมอบของที่ระลึกให้เจ้าของสวน เอามอบเลยในยืนยืนข้างหน้าข้างหน้าครับข้างหน้าเลยครับชัดๆเลยครับเอาทุกท่านนั่งเหมือนเดิมทุกท่านไหนอยู่ในเดิมเดิมพี่พี่สองคน ยืนยืนทั้งสองคนเลยครับพี่โอเค โอเค ไม่ต้องหรอกครับอันนี้ให้เขายืน
เย้เขาร้อนแล้วเขาร้อนแล้ว
อ่ะโอเค
เดี๋ยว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 
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับหนึ่งสอง
รีบไปกินเมลอน
โอเค
ครับขอบคุณมากมากนะครับฉุกเฉินร้อนๆมากนะครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
มาแน่นอนมาแน่นอน
ท่านนายกพี่พี่ดน
เลมอนอร่อยมากเลยครับ
เกษตรจังหวัด
เฮ้ยเมลอน
เกษตรจังหวัดแยกเราตรงนี้เกษตรจังหวัด ไปเกษตรจังหวัด
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ขอบคุณมากนะครับพี่
ถ่ายรูปกับเกษตรเลยพี่พี่พี่ดอนถ่ายถ่ายรูปกับท่านเกษตรเลย พวกเราอ่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ มาเร็วมาเร็ว
ใครยังไม่ได้เมลอนก็ยังมี